สวัสดีค่ะ คุณครูแป๋วกลับมาเจอเด็กๆอีกครั้งแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านเขียนภาษาไทยชุดที่หนึ่งแบบง่ายๆไปแล้ว คราวนี้เรามาฝึกชุดที่สองกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง กอเอเก รอเอเร เกเร คำที่สอง วอเอเว ลออาลา เวลา คำที่สาม ตออาตา ขอเอเข ตาเข คำที่สี่ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา คำที่ห้า ซอเอเซ มออามา เซมา คำที่หก ทอเอเท ยออายา เทยา คำที่เจ็ด กออกอบออัวบัว กอบัว คำที่แปด ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต คำที่เก้า ลออำลำ ตออัวตัว ลำตัว คำที่สิบ งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย คำที่สิบเอ็ด ตออาตา มออัวมัว ตามัว คำที่สิบสอง หออัวหัว วออัววัว หัววัว คำที่สิบสาม ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ คำที่สิบสี่ จอเออเจอ ยออายา เจอยา คำที่สิบห้า หออาหา ทอเออเธอ หาเธอ คำที่สิบหก สออีสี ซออซอ สีซอ คำที่สิบเจ็ด มออมอ ซออซอ มอซอ คำที่สิบแปด ปออีปี จออจอ ปีจอ คำที่สิบเก้า มออะมะ มอเอียเมีย มะเมีย คำที่ยี่สิบ ปอเอียเปีย นอโอโน เปียโน คำที่ยี่สิบเอ็ด สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ คำที่ยี่สิบสอง มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ คำที่ยี่สิบสาม รอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ คำท ที่ยี่สิบสี่ สอเอือเสือ ดออุดุ เสือดุ คำที่ยี่สิบห้า ตออำตำ รออารา ตำรา คำที่ยี่สิบหก กออำกำ ลอไอไล กำไล คำที่ยี่สิบเจ็ด รออะระ บออำบำ ระบำ คำที่ยี่สิบแปด หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ คำที่ยี่สิบเก้า บอไอใบ พอโอโพ ใบโพ คำที่สามสิบ ตออาตา สอไอใส ตาใส คำที่สามสิบเอ็ด ชอไอชัย ยอโอโย ชัยโย คำที่สามสิบสอง ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ คำที่สามสิบสาม ถอไอไถ นออานา ไถนา คำที่สามสิบสี่ สออำสำ พอเอาเภา สำเภา คำที่สามสิบห้า กออำกำ ดอเอาเดา กำเดา คำที่สามสิบหก มออีมี หอเอาเหา มีเหา เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคนเก่งของคุณครูแป๋วกับแบบฝึกพื้นฐานอ่านเขียนภาษาไทยชุดที่สองคงอ่านง่ายอ่านได้อ่านคล่องตั้งแต่คำที่หนึ่งถึงคำที่สามสิบเก้าเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมล่ะคะง่ายง่ายจริงๆด้วยเด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะวันนี้คุณครูแป๋วคงต้องลาไปแล้วไว้พบกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ